สวัสดีค่ะ นางสาวจรัญทิพย์สุกเกษมนะคะ หมายเลข1หรือน้องเมย์ค่ะ
อ้อมกอดแห่งดอยสูงบุปผางาม นามนพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ แดนแห่งประวัติศาสตร์ รุ่งเรืองด้วยบวรพุทธศาสนา หลากหลายด้วยวิถีแห่งประเพณี วัฒนธรรมอันล้ำค่า เหนือสิ่งอื่นใด คือดินแดนอันร่มเย็น ใต้ร่มพระบารมี
เขาเรียกกันลำอะไรครับ
ซ้อนผาค่ะ
ครับผมก็อย่าคอยถามนะผมไม่รู้
ค่ะได้ค่ะ ขายคนรับน้ำตาเทียนค่ะ
ครับผม ลำแบบนี้เราต้องไปทางเที่ยวทางภาคเหนือนะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
พี่ก็อยู่พี่อยู่เมืองเหนือ
เหนืออะไรคะ
เหนือสารคามน้อยหนึ่งอะ ลมอาจจะแรงไปสักนิดนะครับเปลวเทียนอาจจะพัดลุกขึ้นมาหน่อย ท่านชมท่านพินิจพิจารณาไปด้วย คณะกรรมการก็คอยดูแลพินิจพิจารณาไปด้วยนะครับ มันเป็นคะแนนนะครับ ชุดนี้คือเบอร์หนึ่งนะครับ ฟ้อนอะไรนะครับ
ซ้อนป่า
อยากให้คุณพูดนะครับ จะหาชมกันได้ยาก
ใช่ค่ะต้องขึ้นทางเหนืออย่างเดียวเลยค่ะ
ครับ แต่ก็มีที่นี่วัดกลางบางปะกง
ที่นี่นำมาโดยตรงเลยค่ะ
มาเผยแพร่ท่านได้ชมกัน
ใช่ค่ะ
ครับ สวยงามมากนะครับ เมียผมเนี่ยเก่งทางด้านฟ้อนเล็บ
ฟ้อนเล็บ
กลับบ้านดึกนะแอแอแฟกแฟกนี่อย่าลายแถวต้นคอ ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกอมรกันเจียบ นะครับ ท่านสจสมควรกันเจียบ ท่านสจทัศนี กำนันโต นะครับ ค่อยๆนึกนะครับเพราะว่าผมไม่มีโพย นะครับ ผู้ที่ให้การสนับสนุนงานประจำปี นะครับ ชุดนี้ถ้าลมไม่แรงนะครับแล้วก็ถ้าเทียนไม่ดับจะสวยงามแบบนี้นะครับ ความอ่อนช้อยปรบมือดังๆสักครั้งครับท่านผู้มีเกียรติครับ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการรำฟ้อนผางจากทางภาคเหนือของหมายเลขหนึ่งนะคะ
เป็นการฟ้อนนะจากสาวไส้ง่อน
Đường trên trên biển khi chiều nắng cho bay, từ ra tóc trong mong ta áo tông bay,
จ้าเอ๋
nếp sống vui tươi núi trên nhau đến nuôi đầy. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ôi, Sài Gòn ôi. Ngồi trên núi núi trên đồng vắng qua màu, người ra tâm biển cao trà núi giòn rào, phố ra tinh tăng đón trên tôi đến chung vui.
ศิลปะ ของชาวต่าง ชาตินะครับการฟ้อนรำจะไม่เหมือนกัน
Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ôi, Sài Gòn ôi. La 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 la, la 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 la. Tiếng gọi cùng hoa trên hoa niềm vui xa siêu. La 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 la, la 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 la. Ôi đời đẹp quá, đẹp quá trên bãi tu. Một tình yêu nên kỳ lối át cao cả. Thì lòng đông nhung bao ngày vẫn nuôi ra. Sông mai trong tôi bóng ông này sẽ con tay. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ôi, Sài Gòn ôi.
ถ้าใครได้ไปเที่ยวที่เวียดนาม ที่ไส้ง่อนนะ ชายทะเลของเขาเนี่ยสะพานปลา ใครเคยไปเล่าให้ฟังหน่อยสิ
หนูไปทานแหนมเนืองอย่างเดียวอะค่ะ
ครับแม่ไปที่อุดรก็ได้แล้วแหนมเนือง
Đường trên trên biển khi chiều nắng cho bay,
หนูชอบ แหนมดุ้นค่ะเวียดนามแหนมดุ้น
เอาแค่ปอเปี๊ยะ พอ
từ ra thấp trong mong ta
เล็กไปค่ะ
จ้า
áo tông bay,
อร่อย
nếp sống vui thôi nói chen nhiều đến nuôi đầy. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ôi, Sài Gòn ôi. Ngồi trên núi núi trên đồng văn qua màu,
ไป เรา
người ra tăng biến cao trà núi giòn rào, phố ra thinh thăng đón trên tôi đến chung vui. Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ôi, Sài Gòn ôi. La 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 la, la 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 la. Tiếng còi cùng hoa trên hoa niềm vui say siêu. La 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 la, la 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 la. Ôi đời đẹp
ดอกกุหลาบยังได้อยู่ไหม
quá trên bãi tu.
ยังได้ค่ะถ้าท่านใดเชียร์หมายเลข
Tình yêu đến khi lời
อะไรนะคะ ขอเชิญซื้อดอกกุหลาบได้เลยนะคะ ดอกละ20 บาทค่ะ
thì lòng tung nhóng bao ngày vẫn nuôi ra.
ถ้าเป็นช่อ ช่อละ 100 บาทค่ะ
ลดแล้ว
Sông mai trong tôi bóng ông này sẽ con tay.
เหลือดอกร้อยละดอกหนึ่ง10 บาท
ร้อยละยี่ ค่ะ
Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ôi, Sài Gòn ôi.
ฮะ ลดแล้ว ผมบอกช่อหนึ่งเหลือ50 บาท
Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ôi, Sài Gòn ôi.
เขาบอกงี้ โอ้ย
Sài Gòn đẹp lắm, Sài Gòn ôi, Sài Gòn ôi.
โอ้ยใส่ก่อนโอ้ยใส่ก่อนโอ้ยปรบมือดังๆสักครั้งนะครับเพลงนี้มีเนื้อหาความหมายว่ามึงขังกูไว้ทำไมใส่กรทำไมกูเข้าไม่ได้พร้อมแล้วครับเปิดสาวครับ ชมพู่ เป็นพลตะ
ภารตี ภารตีคงรู้ฉันสุขใจเพียงใด
ลำไม่ใช่สวยอย่างเดียวหน้าตาก็สวยด้วย
อบอุ่นแค่ไหนถ้าได้เจอ ภารตีคงรู้ฉันจะมีเพียงเธอ หมายปองเธออยู่ทุกนาที โอภารตี ภารตีภารตี
เป็นการแสดงชุดเต้นและลำพาราตีนะฮะ ของสาวสิงคโปร์ อยู่ตัดสินกันก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งกลับ
ภารตี อยู่ในหัวใจอยู่ในนภาอยู่ในสายชน ภารตี
จ้ะ
เธอเหมือนมีมนต์ฉันยังเฝ้าค้นหาภารตี หัวใจดวงนี้ยังมีแต่เธอ ฉันยังเฝ้าค้นหา ภารตี
เอาไปเรียกได้นะ ปรบมือดังๆสักครั้งครับสาวพาราตีนะแบบออกจากพาราตะจากสาวสิงคโปร์ครับอันดับต่อไปครับ
เออสาวคะผิดนะคะ
สาวผิดครับสาวผิดครับ
สาวผิดนะคะ
สาวผิดนะอันนี้บรูไน ที่เราไปเมื่อกี้ปากีสถาน
หมายเลข4นะคะบรูไนค่ะ
ครับบรูไน ตั้งเก่า บรูไนนี่มีอูฐไหมมีไหมมีอูฐไหมอูฐ
มีค่ะมีแต่น้ำมันค่ะ
มีน้ำมันอย่างเดียว น้ำมันอูฐครับ ใกล้กับมาเลเซียบรูไนเนี่ย แหล่งน้ำมันใหญ่ ซึ่งให้ผู้เข้าประกวด แสดงออก ในการแสดง นะครับเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ประเทศของเขาประเทศของเรานะครับ จะมีวัฒนธรรม นะครับ ก็เกือบคล้ายๆกันแต่ว่าคนละอย่าง บรรยากาศแบบนี้นะครับถ้าไม่ใช่ในวัดเล่าบางๆมีนางมาเคลียร์ แล้วบอกเมียว่าไปประชุมที่ไหนก็ได้นะครับ กรรมการปวดหัวนะครับ กำลังดูว่าการแสดงออกมาอย่างไงนะครับ อันนี้ใครเข้าส่งครับ ครับ ครับผม
กมลชนกอารามศรีนะคะ จากตัวแทนจากประเทศไทยนะคะ
จาก ครับผมจับ
จะเป็นการแสดงการรำมโนรานะคะ
ลำมโนราครับ นะปรบมือดังๆเปิดซาวมาเลยครับมโนราโอ้
รำมโนราบูชายัญ รำมโนราบูชายัญเป็นการรำเดี่ยวที่มีลีลาอ่อนช้อยงดงาม
ร้อยร้อย
ของนางกินรีที่มีชื่อว่ามโนรา ในตอนหนึ่งของละครนอกเรื่องมโนรา กล่าวถึงนางมโนราถูกปุโรหิตผู้ริษยากราบทูลยุยงท้าวอาทิตยวงศ์ให้พระสุทนไปปราบศึก และจับนางกินรีมโนรามาบูชายัญเพื่อสะเดาะพระเคราะห์ท้าวอาทิตยวงศ์ นางมโนราจึงอุบายทูลขอปีกหางและนำมาสวมแล้วรำตามแบบกินรีให้ทอดพระเนตร สุดท้ายของการรำตอนนี้เองที่เรียกว่ามโนราบูชายัญ จากนั้นนางก็บินหนีกลับไปยังนครไกรลาส
ปรบมือดังๆสักครั้งครับมโนราจะบินรอดไหมเดี๋ยวผมจะเป็นพระสุทน มโนราบูชายันหรือพูดกันภาษาเจ้ามโนราลุยไฟ จะ เขาแปลไปแล้วเมื่อกี้ บูชายันเรียกกันง่ายๆไง จริงดิ เด็กตัวแค่นี้นะครับ นำศิลปะทางภาคใต้นะครับมโนรา พระสุทนมาแล้วใช่ไหม เป็นผู้เข้าประกวดท่านที่5นี่พานบูร พอหมด8ท่านนี้แล้วเราจะคัดออกไป3เราเลยเรียกขึ้นมา5คน5คนที่เข้ารอบเราไม่ประกาศที่มายืนอยู่ข้างบนนะเราจะประกาศชื่อที่อยู่ข้างล่างแล้วขึ้นมา5คน
ครบโชว์8ท่านแล้วจะเรียกขึ้นมา5ท่านนะครับ กรรมการเข้าใจตรงกันนะ
พรุ่งนี้ตลกโอบะเสียงเนิบปะทะชูศรีเชิญยิ้มน้องบูมพยาภา แล้วก็มีการออกรางวัลบนเวทีอย่างนี้ 4 ทุ่ม 45 นาที ศิลปะทางภาคใต้นะครับ ถ้าใครลงไปหลังจากชุมพรลงไปแล้ว จะเห็นการไล่ลำมโนรา การแสดงของเขามีทั้งแสดงกันสดๆหรือร้อง
ครับ
เหมือนทลิเกกูรูนี่อีกอย่างหนึ่ง
ลิเกกูรูจะแกว่งมือ
ก็ยังมีคุณเอกชัยศรีวิชัยอนุรักษ์ เอามาเผยแผ่ทั่วนะนำไปสู่เมืองนอกด้วย ชุดไล่ลำมโนรานี่มือเท้าต้องอ่อนโอการร้องการลำสวยงามมาก ขอบคุณที่ท่านได้นั่งชมทุกคืนวันนี้เก็บค่าเก้าอี้ได้ 25,000 ครับ20 บาท 25,800 ครับผม นะครับอาจารย์หน่องไม่ได้คิดว่าจะมาเก็บเงินตรงนี้นะอยากให้บำรุงเก้าอี้เท่านั้น ถ้าท่านนึกภาพออกเนี่ย ทางซาวดูพอประมาณนะครับเพราะการไล่ลำมโนรา นะครับ เดี๋ยวให้ลำสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรับดอกกุหลาบได้ลง ปรบมือดังๆสักครั้งครับท่านผู้มีเกียรตินะครับขออนุญาตนะครับเพราะว่า เราต้องตัดเวลาสักนิดหนึ่งนะครับเพราะชุดนี้การไล่ลำจริงๆใช้เวลานานมาก
ค่ะเป็นการแสดงชุดโปงลางค่ะ
นะครับ โป่งลางครับโยฟลาเวอร์ส่งเข้าประกวดครับสาวดนตรีครับเบอร์6ครับการแสดงโปงลาง นะครับ ปรบมือดังๆสักครั้งครับท่านผู้มีเกียรติครับ จากใต้ขึ้นอีสานครับ เป็นการแสดงลำโปงลาง ทีแรกเธอ จะใช้ไหทอง นะครับพอดีเอาไปล้มตลาดก็เลยไม่มีนางไห กุหลาบยังได้อยู่นะครับ ทั้งเป็นดอกและเป็นช่อ สวยงามมากเธอโปรยยิ้มสวยงามมากนะครับเบอร์6นะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทั้ง5ท่านนะครับ พอดีรายชื่อของผมทำหายไปเดี๋ยวก็ ขออนุญาตเอ่ยนาม นะครับ ลำโปงลางนะครับ จากผู้เข้าประกวดหมายเลข6นะครับ สวยงาม สวยแท้ขาวแท้นะครับ ไม่ได้มาพอกแป้งให้นวล เวลาเอาพอประมาณ นะครับผมนะครับเพราะเดี๋ยวจะมีอีก5ท่านนะครับปรบมือดังๆอีกครั้งครับท่านผู้มีเกียรติครับ